ดูดวงอาทิตย์กำลังจะตก ภาพที่สวยนะครับ สวยงามมากจริงๆนักท่องเที่ยว เยอะแยะนะครับมาเลี้ยงนกฝูงนกเห็นไหม บินมาเห็นไหม ดูแต่ละตัวดิ ดูเขา เยอะนะครับ มามุมนี้ดูนักท่องเที่ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ นี่ก็เป็น เดินดู นักท่องเที่ยวด้วยดูนกด้วย นักท่องเที่ยว เยอะแยะนะครับมาเลี้ยงนกฝูงนกเห็นไหม บินมาเห็นไหม ดูแต่ละตัวดิ ดูเขา ดวงอาทิตย์กำลังจะ ลับ ขอบฟ้า นะดูนะครับ นี่นกนางนวลกำลัง บิน ล่อนเข้ามากิน เหยื่อกับนักท่องเที่ยวนะครับ ดูดวงอาทิตย์กำลังจะตก ภาพที่สวยนะครับ สวยงามมากจริงๆ เยอะนะครับ มามุมนี้ดูนักท่องเที่ยว เขานึกว่ามีเหยื่อเขาจะบินมาหาหนูเลยปึ๊บนี่ ล่อเขาไม่มีเหยื่อแต่ว่าเขามา เยอะนะครับ ดูนะครับ นี่นกนางนวลกำลัง บิน ล่อนเข้ามากิน เหยื่อกับนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะนะครับ มามุมนี้ดูนักท่องเที่ยว แนว
เนี่ยนกเต็มเลยแม่
สวยงามมากเลยภาพนะครับ เห็นไหม นักท่องเที่ยวก็มาเยอะแยะมากมาย สวยงามนะครับนกนางนวล เยอะมากเลยใช่ไหม ดวงอาทิตย์กำลังจะ ลับ ขอบฟ้า นะ ดูนะครับ นี่นกนางนวลกำลัง บิน ล่อนเข้ามากิน เหยื่อกับนักท่องเที่ยวนะครับ ดูครับ บรรยากาศ ทะเลบางปู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ นี่ก็เป็น นี่นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยว มาเยอะมาก ช่วงเย็นๆบรรยากาศดีนะครับ นักท่องเที่ยว เยอะแยะนะครับมาเลี้ยงนกฝูงนกเห็นไหม บินมาเห็นไหม ดูแต่ละตัวดิ ดูเขา เยอะมากเลยใช่ไหม เป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวไป เพื่อเข้ามากิน กับอาหารกับนักท่องเที่ยวใช่ไหม เยอะมากเลยครับเยอะมาก สถานตากอากาศ บางปู สมุทรปราการ มา เห็นไหมบินมาปุ๊บ เราจะบินมาเป็นแถวปุ๊บ เห็นไหมบินมาเป็นแถวเป็นแถวเป็น นักท่องเที่ยว เยอะแยะนะครับมาเลี้ยงนกฝูงนกเห็นไหม บินมาเห็นไหม ดูแต่ละตัวดิ ดูเขา ดูนะครับ นี่นกนางนวลกำลัง บิน ล่อนเข้ามากิน เหยื่อกับนักท่องเที่ยวนะครับ ดูดวงอาทิตย์กำลังจะตก ภาพที่สวยนะครับ สวยงามมากจริงๆแนว
เนี่ยนกเต็มเลยแม่
สวยงามมากเลยภาพนะครับ เห็นไหม นักท่องเที่ยว เยอะแยะนะครับมาเลี้ยงนกฝูงนกเห็นไหม บินมาเห็นไหม ดูแต่ละตัวดิ ดูเขาเป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวไป เพื่อเข้ามากิน กับอาหารกับนักท่องเที่ยวเห็นไหม เยอะมากเลยครับเยอะมาก ดูดวงอาทิตย์กำลังจะตก ภาพที่สวยนะครับ สวยงามมากจริงๆให้ดู360 องศาไปเลย ดูดวงอาทิตย์กำลังจะตก ภาพที่สวยนะครับ สวยงามมากจริงๆให้ดู 360 องศาไปเลย นักท่องเที่ยวก็มาเยอะแยะมากมาย สวยงามนะครับนกนางนวล เขานึกว่ามีเหยื่อเขาจะบินมาหาหนู นี่ ล่อเขาไม่มีเหยื่อแต่ว่าเขามา เยอะนะครับเขานึกว่ามีเหยื่อเขาจะบินมาหาหนู นี่ ล่อเขาไม่มีเหยื่อแต่ว่าเขามา เยอะนะครับ ดูครับ บรรยากาศ ทะเลบางปูครับดวงอาทิตย์ เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ นี่หมูนกนางนวล เยอะมากเลยใช่ไหม มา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 เห็นไหมบินมาปุ๊บ อาจจะบินมาเป็นแถวปุ๊บ เห็นไหมบินมาเป็นแถวเป็นแถวเป็น มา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 เห็นไหมบินมาปุ๊บ อาจจะบินมาเป็นแถวปุ๊บ เห็นไหมบินมาเป็นแถวเป็นแถว ดูครับ บรรยากาศ ทะเลบางปู ดูนะครับ นี่นกนางนวลกำลัง บิน ล่อนเข้ามากิน เหยื่อกับนักท่องเที่ยวนะครับ ดูนะครับ นี่นกนางนวลกำลัง บิน ล่อนเข้ามากิน เหยื่อกับนักท่องเที่ยวนะครับ เขานึกว่ามีเหยื่อเขาจะบินมาหาหนู นี่ ล่อเขาไม่มีเหยื่อแต่ว่าเขามา เยอะนะครับ สถานตากอากาศ บางปู สมุทรปราการ เดินดู นักท่องเที่ยวด้วยดูนกด้วย ให้ดู 360 องศาไปเลย สถานตากอากาศ บางปู สมุทรปราการ นี่นะครับ เป็นสวยงามมากนะครับ